สวัสดีครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand นะครับ วันนี้ขออนุญาตถ่ายคลิปมาเยี่ยมลานฟาร์มของ เกษม สอรุ่งเรืองฟาร์มนะครับ ก็ผมมาส่งรถตัก ซีรีส์เก้ารุ่น เอ็ก ซี เก้าสามแปด ที เอส เป็นรถตักของ XCMG รุ่น บุ้งกีสามคิวยกได้สูงจากพื้น สี่จุดหกเจ็ด เมตรนะครับ ก็ มาถึงเจอ รถกำลังทำงานอยู่พอดีเลยครับทำงานคู่กันระหว่างรถตักของ XCMG แล้วก็ มี รถโฟล์คลิฟต์ที่ใช้ตัก หนึ่งคันนะครับ ก็เพราะว่าพอตักแล้วมันหล่นไปฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็ ปาล์มสุกสวยมากครับ ก็ช่วงนี้โรงงานจะเน้นย้ำเรื่องตัดปาล์ม ดิบไม่รับนะครับ ก็ท่านใดกำลังตัดปาล์มอยู่เจ้าของโรงงาน เจ้าของธุรกิจ เจ้าของ ลานปาล์ม ก็ เน้นเรื่องตัดปาล์มสุกนะครับนี่เลยฮะก็ ทีมงานท่านใดสนใจรถตักไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนสเปคไหนก็โทรมาหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทย ก็คลิปนี้สั้นๆนะครับ ก็ ท่านใดสนใจรถตักโทรมาหาผมนะครับ สนใจรถเครนรถทุกประเภทที่ XCMG นำมาจำหน่ายโทรมาหาผมนะครับ แล้วก็ขอฝากรถ ตักของ XCMG ไว้ในใจท่านด้วย แล้วก็พิเศษนะครับ ขอฝากลานเกษม พื้นที่นาเมืองเพชร อำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับ คาบเกี่ยวระหว่างนาเมืองเพชรกับไอ สิเกานะครับ ก็ ท่านใดตัดปาล์มก็มาขายที่นี่นะครับ ที่นี่จะเป็นโรงงาน รับซื้อน้ำยางด้วยนะครับ แล้วก็ทำยางแผ่นด้วยนู่นครับ สังเกตจะมีโรงงานก็ แล้วก็ทำโลจิสติกด้วยนะครับ ก็ทำทุกอย่างนะครับ แล้วก็มีจุดรับซื้อน้ำยางหลายจุดนะครับ ครอบครัว เกษม สอรุ่งเรือง นะครับ ก็ทีมงานท่านใดสนใจ รถตักโทรมาหาผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ แล้วก็ท่านใดมีปาล์ม มีน้ำยาง พื้นที่ จังหวัด ตรังนะครับ ก็อย่าลืมมาขายที่นี่นะครับ ลานเกษมนะครับ ปาล์ม สวยๆนะครับ นี่นะฮะก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบคลิป ขอบคุณครับผม